ครับมันเริ่มเลยอย่างนี้ นี่ นะนี่เห็นไหมครับ นี่คือมันถึงได้มีเล็กมีใหญ่เพราะว่าถ้าเราเสียบบ่อยๆมันก็จะเล็ก นี่นานๆทีเห็นไหมครับนี่มันเริ่มเลยนี่เดี๋ยวลุงวิชัย ลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา มาดูบรรยากาศของคนที่จะเอาหน่อไม้มาขายนะครับวันนี้ได้เยอะไหมประมาณร้อยเกินไหม
ประมาณสองร้อยมันจะถึงหรือเปล่าไม่รู้
เนี่ยนะ
อืม
นี่นี่ช่วงนี้ฝนมันแห้งแล้วนะฝนมันแรงนี่นะ
อืม
ฝนมันหยุดเนาะ
ถ้า ถ้าอย่างนั้นก็
สองร้อยกว่าโลอ่ะ ส่วนใหญ่จะเองจะซื้อห้าบาทเนาะทั้งปีทั้งชาติเนี่ย
โอ้สองร้อย
เดี๋ยวนี้หกบาท
เอ้าดีขึ้นมาหน่อยอ่ะ
อืมตอนนั้นแปดบาทลงมาเจ็ดบาทแล้วเหลืออยู่หกบาทแล้ว
ตอนนี้นะ
อืม อืม
เออเออเออเมื่อกี้ไปเจอกันแล้ว
อืม
กำลังไปขึ้นตรง
ได้ทำอะไรไหมคะเนี่ยรดน้ำใส่ปุ๋ยอะไรไหม
ไม่ได้ทำเลยของธรรมชาติใน
อืม
ธรรมชาติ
ป่านะเลยไหมแล้วแล้วลุงได้ตาได้ปล่อยไปเป็นในนี้มั้งไหมปล่อยไขลำมั้งไหม
ปล่อยไว้ไว้เหมือนกัน
ลำมันนี่นะที่นี่เขามาตัดเองหรือว่ายังไงหรือว่าตาตัดให้เขา
อืม เขามาตัดเองเขามาตัดเองเขา
ตัดหน้าอะไรตอนนี้หน้าหกหน้าเจ็ดมีไหม
มีหน้าหกหน้าเจ็ดแล้วแต่หน้า
หน้าหกหน้าเจ็ดนี่เราเขามาตัดเองเราได้ลำละเท่าไหร่ถึงสองร้อยไหม
ประมาณนั้นแหละ
ประมาณสองร้อยนะหน้าหกหน้าเจ็ดนะ
อืม อืมร้อยหนึ่งสองร้อย
ร้อยสองร้อยแล้วแต่เขาจะให้ราคาเราแต่เราไม่ต้องทำอะไร
อืม อืมแต่เขาไปขายสามสี่ร้อยแล้วนะ
เอาก็ธรรมดาค่าตัดค่าอะไรเขา
อืม อืม
แล้วแล้วมันอยู่บนไหนล่ะอยู่บนเขาหรือว่าอยู่ที่นี่
เขา
โอ้
เขาก็ไม่ไกลหรอก
เลอ
เขามันจะลากลงมาสบายจะตาย
ขึ้นไปหน่อยเดียว
โอ้โห แล้วแล้วถ้าเกิดเราตัดให้เขาเขามีมีคนตัดไหม
ไม่มีหรอกมีแต่เขามาตัดเอง
อันนี้ตัดให้ตาลุงออสไหม
ไม่รู้
แล้วแต่ใครจะซื้อก็ขายเนาะ
อืม
อ๋อ แล้วลำมันใหญ่ขนาดไหนนี่ลำขนาดนี้เลยไหม
นี่นี่หน้าเจ็ดหน้าแปด
เดี๋ยวจะไปดูขึ้นสูงไหม
ไม่สูง
เออเดี๋ยวไปดู วันนี้ลุงกลมมาอยู่แถวตำบลหินตั้งอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกครับมาดูการตัดไผ่ตรงหนัก นะตอนนี้มาเจอกับลุงวิชัยนะอ้าวคนโน้นนะครับโบกไม้โบกมือหน่อยครับลุงวิชัย
เออต้องหนัก
ท่านนั้นนะยังหนุ่มๆอยู่เลย ฮะ
ต้องนุ่มดูจะติดแล้วไหมเนี่ย
เจ็ดสิบแล้วเหรอ แสดงว่ายังแข็งแรง มีอะไรกินดีๆเจ็ดสิบเนี่ย
ยังแข็งแต่ไม่ ไม่ค่อยแรงยังแข็งอยู่
ยังแข็งอยู่ไม่แรงนี่เป็นพูดทำนองไหนเนี่ย พูดทำนองที่ลุงลุงกลมก็เข้าใจเหมือนกัน
เข้าใจไหม
คนแก่
ใจอยู่ฮะ
เข้าใจอยู่วะอันนี้ไผ่เรามาลอกเนาะครั้งนี้เนาะ
อันนี้ทำมาลอกทำมาลอก
แล้วใครทำดูแลสวนให้ลุงวิชัย
ก็ผมนี่แหละ
ดูเองเลย
ดูเอง
แปลงนี้กี่ไร่เนี่ยแปลงนี้
ตอนนี้เหรอ
อ่า
รวมๆแล้วก็ประมาณสิบกว่าไร่นะ
สิบกว่าไร่แต่ว่าอันนี้มันดั้งเดิมตั้งแต่รุ่นไหนมาแล้วเนี่ย
อ่ะดั้งเดิมดั้งเดิม
น่าจะเกินห้าสิบปี
เกิน รุ่นพ่อ
เราก็ค่อยๆเอาออกแล้วก็มีพืชอื่นเข้าไปแทรก
เอานี่แหละกระท้อนนี่มาลงเห็นไหมเนี่ย
อ่ากระท้อนอันนี้เป็นอะไรอีฟ้าอีล่า
ปุยฝ้าย
อ๋อปุยฝ้ายนะ
ปุยฝ้าย
ก็ไผ่ก็จะค่อยๆลดลงไป
อ่าค่อยลดค่อยลด
อ่าค่อยๆลดไป
ไอ้ไอ้นี่ก็จะขึ้นและ
อ่าอ่า
ปีต่อมาเนี่ยเขาคงจะเป็นลูกกันเนี่ยเนี่ย
เออใช่นี่กี่ปีแล้วเนี่ยกระท้อนนี่
เข้าเข้าปีสอง
เหรอ
เออถูกเข้าปีสอง
ลุงไม่มีใครมามีลูกลูกกี่คนลุงวิชัยนี่ลูกกี่คน
คนเดียวลูกสาวคนเดียว
อ๋อลูกชายไอ้ลูกสาวจะมาแบกหน่อไม้ก็ไม่เอาแล้ว
โอ้ยไม่มาแล้ว
ไม่มาแล้ว ต่อไปมันก็อาชีพนี้มันก็จะไม่มีคนดูแลต่อ
เอาแล้วมาทำงาน ไม่มีไม่มี
ไม่มีอ้าวไปดูกันครับว่าเขาจะตัดยังไงหน่อไม้นะ
นี่นี่นี่เดี๋ยวมา
มาดูใหญ่ๆหน่อย
อันนี้อันนี้
เล็กแล้ว
เล็กแล้วเล็กแล้วไอไอที่ส่วนใหญ่มันอยู่ส่วนนู้น
อ๋อ
ส่วนนู้นแต่มันเข้ายาก
เดี๋ยวเอานี่ดีกว่าง่ายๆอ่าเอาเอามาดูครับอันนี้หน่อไม้หนักเนาะ
มันรกมันรกเออมันรก นักนักนัก
หน่อไม้หนักคือมันจะมีหน่อตั้งแต่ช่วงไหนถึงช่วงไหนลุง
ฮะ
หน่อที่มันจะออก
เอ
เก้าสิบวันออก
หมดแล้ว
ช่วงระยะเออเก้าสิบวัน
ก็ตีง่ายๆคือเข้าพรรษามีหนอหลังออกพรรษาหมดหนอ
อ่าหมด
ข้าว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  แสดงว่าลุงกลมพูดถูกอันนี้ลุงกลมนะ
ใช่
อันนี้ลุงวิชัย
เออ
โอ้ลุงวิชัย อ้าววันนี้เราจะตัดอันนี้หน่อไม้หนักกันเนี่ยนะแต่มันเล็กเพราะอะไรมันยังไม่ได้
ขึ้นดิน นักนักนัก มันเล็กเพราะเราไม่ได้ปล่อยอ่ะไม่ได้ปล่อยลำมันขึ้นไง
อ๋อ
นี่เราตัดตลอดไง
ตัดตลอดไปเรื่อยมันเลยไม่อ้วน
อ่าอ่ามันเลยไม่อ้วน
ธรรมดาต้องใช้เสียมไหมเนี่ยปกติอะ
มะ
ถ้าหน่อใหญ่ๆใช้เสียม
อ่าใช่
แต่ตอนนี้เรามีหน่อเล็กก็ใช้มีดก็ได้
เขาเขาไม่เรียกเสียมนะเขาเรียกมีดแซะหน่อไม้
มีดแซนออกไหมอ่าโอเคโอเคอ่ะ
เออเออมีดแซะหน่อไม้
อันนี้เออทีวิธีการ
เขาก็ทำเมื่อก่อนเมื่อก่อนผมก็มีแต่เดี๋ยวตอนนี้ตอนหลังพักหลังนี่ผม
ใช้แบบนี้ละ
ไม่ เออใช้อย่างนี้ มันจะไวกว่า
อ๋อปกติออกกี่โมงเวลามาตัดอ่ะ
ผม
ปกติก่อน
ผมออกถ้ามันมีเวลาก็ประมาณตี ตีห้าครึ่งออกละ
มองเห็นพูดง่ายมองเห็น
เห็นเห็นเห็นพอเห็นพอ
อ่าตีห้าครึ่ง
หกไม่เสร็จหกโมงหกโมงครึ่งอีกก็
ยังไม่เสร็จ
มองเห็นมองเห็น
อ่า
เออ พอมาถึงพอมันเตียนไง
อ่าเปลี่ยน
ถ้ามันเป็นรกๆงั้นโอ้โห
ไม่ไหว
เข้าไม่ไหวเข้าไม่ไหว
อ้าวทีนี้ตัดต่อครับ
อืม
วันหนึ่งเนี่ยถ้าหน่อไม้เยอะๆลุงคนเดียวนะตัดได้กี่ร้อยกี่ร้อยโล
ไม่เกินสองร้อย
ต่อคนนะ
เออ
แล้วอันนี้แปลงนี้ตัดทุกๆรอบมันคือกี่วันตัดทีหนึ่ง
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งตัดทีหนึ่ง
ครับอาทิตย์หนึ่ง
อ๋ออาทิตย์ละทีหนึ่ง วันนี้
นี้ ที่ขายไปแล้วก็ ร้อยแปดสิบโล
เหรอ แสดงว่าตัดรอบนี้ด้วยก็น่าจะสองร้อยกว่า
อ่าอยู่อยู่ประมาณนั้น
ตอนนี้ได้เท่าไหร่วันนี้หกบาทถึงไหม
หกบาท
อ่าวันนี้หกบาทเดี๋ยวถูกสุดก็ห้าบาทมั้ง
เออ
ประมาณนั้นนะ
ประมาณนั้นถูกสุด
เออถูกสุด
เดี๋ยวเดี๋ยวขอไม่
อันนี้ อ่ามาดูจ้าอันนี้ก็ตัดไปแล้วทีก็ยังตัดใหม่อีกนี่เนี่ยดูทำร่องรอยนี่คือเมื่อเช้านี่มั้งเนี่ย
ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่อันนั้นตั้งแต่วันพฤหัส
อ๋อวันพฤหัสนะ
อ่าครับ
อันนี้ลำเนี่ยอ่าพูดถึงลำก่อน
โอ้อันนี้เมื่อเช้าอันนี้เมื่อเช้าเนี่ย
เออนี่ลำอย่างเงี้ยลุงขายด้วยไหมเนี่ย
ขาย
อย่างนี้สมมติว่าเราไม่ได้ตัดเขามาตัดเองลำละกี่บาท
ก็อยู่ที่
นี่หน้าหกกันเนี่ย
อ่าหน้าหกหน้าหก
หน้าหกนี่กี่บาท
อยู่ที
ร้อยหนึ่งถึงเปล่า
่ ถึงถึงร้อยร้อยประมาณร้อยห้าสิบ
เนี่ยนะอยู่เฉยๆนะ
ครับ
อ่ะแล้วเราจะเช็คยังไงเวลาเขามาเอาหรือเขาก็จำแนกให้เราเลยหน้าหกกี่บาท
เขาเออจำแนกเลยเขาจะเอาสีมาแต้มเลยแต้มลำไหนได้
อ๋อ อ่า
อ่ามีหน้าหน้าหกหน้าหน้า
ปกติเขาจะตัดกันหน้าฤดูกาลที่มาตัดลำช่วงไหนหมดฝนไหม
อืม
หรือตัดทั้งกปี
ทั้งปีทั้งปีนี่นี่ก็ยังตัดอยู่นะ
เหรอ ตัดลำเนี่ยนะ อ๋อส่วนใหญ่มีคนซื้อกี่เจ้าซื้อลำเนี่ยเอาพูดถึงซื้อลำ
ตัดอยู่ เยอะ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 
เหรอ
เออมีหลายเจ้ามามันเขาเอาคนละไซส์อะไซส์เล็กก็มีอย่างนี้ก็มี
อ่าอย่างนี้ก็มีคนเอา
มี
อย่างนี้อย่างนี้
เขา
หน้านี้เท่าไหร่สามนิ้วถึงไหมเนี่ย
อืมหย่อนหย่อนหย่อน
ย่อนคือไม่ถึงอะดิ
อ่าไม่ถึงแต่แต่เขาก็เอาเขาไปปักปักอะไรเขาเรียกปักหอยปักอะไรพวกเนี้ย
อ่า เหรอ
เออ
อ่าหน้าหน้านี้ย่อนย่อนสามนิ้วหน่อยสองนิ้วกว่าๆนี้ได้เท่าไหร่ถึงห้าสิบบาทไหม
อ่า
สามสิบ
ไม่ถึงไม่ถึง ท่อนหนึ่งเขาเขาเอาเป็นท่อนท่อนหนึ่งก็ศอก
สิบศอกก็คือสี่เมตร
เออ
สิบศอกคือห้าเมตร
ห้าเมตร เออห้าเมตรห้าเมตรอยู
ห้าเมตรสิบศอกแล้วอ่ยู่กี่บาท
อยู่อยู่ที่สิบกว่าบาทอะประมาณสิบห้าบาท
สิบห้าบาทนะแต่เราไม่ต้องทำอะไร
ไม่
อ่าโอเคอ่าเราดูทีนี้เวลาจะตัดเนี่ยลุงช่วยแนะนำหน่อยเราจะเลือก
เลือกหน่อ
เออให้มันยาวขนาดไหนหรือว่ามันใหญ่ขนาดไหนหรือ
อ๋อจะเอาหน่อไป
ไม่ไม่ไม่เนี่ยที่ลุงตัดไปขายเนี่ยทำไมไม่ตัดอันโน้ตด้วยทำไมไม่ตัดอันนี้ด้วยทำไมไม่ตัดอันนี้ด้วยนี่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 อย่างเงี้ย
อืม อ๋อก็ปล่อย
ฮะ
อันนี้ยังไม่ยาว
ยังไม่ยาวต้องรออีกนิดนึง
ยังยังเออรอมันยังไม่แหลมถ้าแหลมอย่างเงี้ยตัดได้ไหม
แหลมยังแบบไหนแหลมยังไง
แหลมปลายแหลมนี่นี่แหลมแหลม
อ๋อดูปลายแหลม
แหลมดูปลาย
ดูปลายแหลมแหลมนะ
ปลายสังเกตดูปลายเออหน่อมันเล็กถ้ามันแหลมมาก
เราก็ต้องตัด
เราเราคือว่าแม่ค้าเขาไม่เอา
เขาไม่เอาเราไปทำไงดองเหรอ
เขา เอาไปดองเจ้านี้เอาไปดอง
ไหน
เจ้าที่ซื้อผมเมื่อเช้าเนี่ย
เอาไปดองแล้วไปเข้าโรงงานมั้ง
แล้วโรงงานนี่
เออเออไปเข้าโรงงานดอง
ก็ลงลงลงต้มอ่ะเขาเรียกลงต้มอ่าเออ
เออเข้าโรงต้มอ่าอ่าอ่า ไม่ถ้าเกิดเขาไม่เอาหน่อเล็กๆแล้วอ่ะลุงเอาไปทำอะไร
นี่อันหน่อเล็กๆเนี่ยเขาไปขายตามตามเนี่ยตามถนนเนี่ยเห็นไหม
อ๋อ
ที่เขาไปวางขายแม่ค้าเขาซื้อแต่เขาซื้อละคนละราคานะ
อย่างนี้ได้ราคากว่า
แปดเออแปดแปดบาท
เอออย่างเล็กๆเนี่ยคือคนเอาไปกินมาได้ราคากว่า
เออเออหน่อใหญ่ๆเนี่ยเขา
เข้าโรงงาน
จะไม่จะไม่ค่อยซื้อเออถ้าถ้าหน่อใหญ่ๆเนี่ยเขาไปลงต้ม
เอออ้าวเข้าใจแล้วแต่ถามว่าต้องบำรุงดูแลอะไรไหมเนี่ย
เออ
ใส่ปุ๋ยบ้างไหม
อืม ไม่
ไม่เคยใส่ปุ๋ยแล้วอายุกอโดยประมาณหน่อยเมื่อกี้ถามไปยังอายุกอเนี่ย
ครับ อายุก็อันนี้นะ
อ่าประมาณที่
ห้าหกสิบปีละ
ห้าหกสิบปี
เออ
โอ้โหดีจัง
ห้าหกสิบปี
แล้วแล้วนี่
อายุผมก็เจ็ดสิบแล้วเนี่ย ผมอ่า
เนี่ยนะ
ก็ผมก็
เหรอ
ปลูกไว้ตั้งแต่เป็นเด็กอ่ะ
เออเนี่ยนะห้าหกสิบปีแล้วมันออกขีบ้างยังอ่ะ
ออกสี
ออกขีออกขุยเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อมีมี
มีไหมล่ะตอนนี้ยัง
ไอ้ที่ตายไอ้ที่ตายไปแล้วก็มีตาย
นี่ไง มาดูแต่นี่ไม่ใช่นี่เรามาลอก
เออ เออมาลอกมีมีออกขีมีอันนี้ก็มีเหมือนกัน
นี่เรามาลอกออกขีนี่มาดูที่หนูจ๋าหนูมาถ่ายนี่จ้ะ
อืม
ไม่เห็นมันไม่เห็นเม็ดเลย
แล้วแล้วมาลอกเอาเป๊ะมันก็ออกเหมือนกันออกขีอ่ะ
แต่มันไม่เจอเม็ดมันนะสิ
ไม่เจอเม็ดไม่เจอเม็ด
อ้าว โอเคเนาะได้เห็นวิธีการแล้วนะหนูจะทำเผื่อใครเขาอยากจะได้ข้อมูลลุงจะคุยด้วยเนี่ยกี่โมงส่วนใหญ่ตอนเย็นนะถ้าใครอยากสะดวกคุยคุยตอนเย็นได้นะอ้าวขอเบอร์ลุงวิชัยหน่อยครับ
ศูนย์แปดสามสามศูนย์ห้าศูนย์แปดศูนย์ศูนย์
อ่า อ่าเบอร์นี้นะเผื่ออยากจะคุยตอนนี้ทำหน้าที่อะไรนะเป็นอ่าการเมืองอะไรทำอะไรนะเป็น
อ่า รองนายกรองนายก
รองนายกด้วย
อ่า
นะ ก็จะเลือกตั้งกันเมื่อหรือว่าเลือกกันมาแล้วเนาะ
เลือกมาแล้ว
โอเคเป็นรองนายกนะครับขอบพระคุณลุงวิชัยนะครับดูบรรยากาศในสวนครับนี่ค่อนข้างลุงวิชัยทำทะเตียนเลยนะเนี่ย ค่อนข้างเตียนเลยเนี่ย โอ้โหดูนี่ นู่นเห็นไหมครับนี่หน่อไม้เขา หน่อไม้หนักนะครับแต่ว่าสวนนี้ยังหน่อไม้ไม่ค่อยใหญ่เพราะเขาเสียบตลอดนะ ถ้าหน่อไม้อ้วนๆใหญ่ๆเนี่ยมันจะอีกป่าเป็นหน่อไม้ที่ค่อนข้างใหญ่ขึ้นมาครับก็คือนานๆเสียบทีมาดูนะครับนี่มันเริ่มเทิมเลยครับขออนุญาตใช้เท้านะขออนุญาตนะครับแต่ว่าลุงไม่สุภาพนะนี่นี่นี่ดูนี่เห็นไหมครับมันเริ่มเลยอย่างนี้ นี่ นะนี่เห็นไหมครับ นี่คือมันถึงได้มีเล็กมีใหญ่เพราะว่าถ้าเราเสียบบ่อยๆมันก็จะเล็ก นี่นานๆทีเห็นไหมครับนี่เริ่มเลยนี่เดี๋ยวลุงวิชัยก็จะเสียบแล้วครับแบบนี้นะครับ ใหญ่เริ่มเทิมนี่หน่อไม้หนัก ดูร่องรอยนะครับนี่ ดูร่องรอยเดิมๆที่เขาเสียบไปแล้วนะครับเริ่มเลย อ่ะไป นู่นนู่นนู่นดูนะครับนี่ นี่ดูภาพของลำ ใหญ่โตครับ อันนี้สภาพป่าอย่างนี้นะครับนี่ก็มีการตัดตัดหญ้านะถึงได้อ่าลุงกลมมาชมการตัดหน่อไม้ไผ่ตงหม้อหรือว่าตรงหนักนะครับที่แถวแถวตำบลหินตั้งอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับเป็นวิถีที่คนทำสวนไผ่ตรงรุ่นรุ่นเก่าๆนะครับที่ยังเหลือการทำอยู่เด็กรุ่นใหม่ๆนี่ก็จะไม่เอาแล้วคนรุ่นเก่าก็หมดเรี่ยวหมดแรงก็ลดน้อยถอยลงไปก็อาชีพนี้มันก็จะเหลืออยู่ไม่เท่าไหร่ นะครับหลายสวนนี่ก็เลิกไปก็ปล่อยลำแล้วครับเขาปล่อยลำให้คนตัดเขาก็ว่ารายได้ราคาดีแล้วไม่ต้องยุ่งด้วยนะครับอันนี้ก็ลุงก็มาดูได้ดูดิครับนี่เห็นไหมวิถีชีวิตของคนที่ทำเนี่ยก็ยังเขาเรียกว่ายังมีเรี่ยวแรงก็ทำต่อคนไม่มีเรี่ยวแรงหรือว่ามีอาชีพที่ดีมีอาชีพอื่นก็เสริมเห็นไหมครับนี่ตอนนี้เขาก็เสริมด้วยอะไรมีกระท้อนมีอะไรไปแล้วนะครับก็หน่อไม้ตัวนี้ก็จะเริ่มน้อยลงไปแล้วครับเพราะไม่มีใครทำแล้ว Dendrocalamus asper นะครับอันนี้คือหน่อไม้ไผ่ตรงนะครับ นะครับนี่เห็นไหมครับ Dendrocalamus asper คุณลองสาดเข้าไปดู นะครับนี่คือไผ่ที่เขาใช้ลำไปทำ กระท่อมไม้ไผ่นะครับทำคันดุลทำหลักโป๊ะนะครับนี่คือตัวนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ